สวัสดีครับ ครูพักลักจำนะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนอะไรนะครับ แต่ว่ามาเป็นวิทยาทานเนาะให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะซื้อลำโพงที่มียี่ห้อ อย่างเช่นพวก Marshall หรือว่า JBL ต่างๆนะครับ ประสบปัญหาอะไรบ้าง 1 ก็คือ ประสบปัญหาเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้ หรือว่าเปิดไม่ติดบ้างชาร์จแบตไม่เข้าบ้างนะครับ ก็มีสาเหตุ ต่างๆนานาเนาะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่โอเคนะครับ วันนี้ครับ ครูก็จะมาทำการแชร์เนาะตัวนี้ มีพี่ที่รู้จักกันนะครับ ท่าน นำให้ เช็คหน่อยว่าลำโพงตัวนี้นะครับ <coughs> Marshall ตัวนี้นะฮะ มันเปิดไม่ติดนะครับ โอ้โหฟ้าร้องด้วยนะครับ มันเปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยให้มาเช็คให้หน่อยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เปิดไม่ได้ ชาร์จแบตอยู่ดีๆแล้วก็แบตเต็มแล้วปุ๊บแล้วก็อีกวันหนึ่งเปิดแล้วเปิดไม่ติดนะครับ วันนี้ครูก็เลยทำการชำแหละนะครับ ตัว Marshall ตัวเล็กนะครับ จะเป็น Marshall Emberton นะครับ ตัวนี้นะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ นะครับผม อ่ะโอเค ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ผมก็ ทำการถอดไว้แล้วเนาะแกะมาแล้วครับ แกะดีนะเนี่ยอุปกรณ์เขาทำดีนะนี่นะครับนี่ของแท้นะครับ <laughs> ของแท้เขาก็จะทำการ แปะพวกอุปกรณ์พวกนี้ แน่นหนามากเป็น เหล็กตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็มี ฟิลเตอร์ด้านในนะครับ ป้องกันฝุ่นเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงโครงตรงเปลือกนอกครับมันจะเป็นซิลิโคนนะครับ ที่คลุมอยู่นะครับ ก็สามารถแกะถอดออกได้นะครับ แล้วก็การถอดนะครับไม่ยากเลยนะครับ การถอดก็จะมีน็อตประมาณ 6 ตัวนะครับ ด้านหน้านะฮะก็จะเป็นเนี่ยฮะเป็น passive แล้วก็ดอกลำโพงนะครับ ด้านในมีอะไรกันบ้าง ด้านในนะครับ นี่อันนี้เราถอดไปแล้วเนาะ ทีนี้นะครับจะเป็นลำโพง ด้านหน้านะครับ แล้วก็เสียบมันจะมี onboard เลยนะครับตรงนี้นะฮะ onboard ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับ มี passive เหมือนกันเลย เนี่ย speaker 1 speaker 2นะครับ ตรงนี้นะฮะเห็นไหมเหมือนกันเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดชาร์จนะครับ ชุดชาร์จแบต ตัวนี้นะครับชุดชาร์จแบตเนาะ แล้วก็ถอดมานี่แผงวงจรนะครับ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้ ที่ถอดออกมานะครับ โอเคเราตัดออกไป แล้วก็ด้านในนะครับจะเป็นแผงสายแพนะครับต่างๆนะฮะนี่นะฮะสายแพที่เอามาควบคุมด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม control แล้วก็ปุ่มกดเลือกบลูทูธนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยครูได้ทำการถอดออกไปแล้ว นี่นะครับ แบตของมันก็คือแบตตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ตอนแรกมันจะมีเปลือกอยู่นะครับ เปลือกของมันก็คือประมาณนี้นะครับ เอาใส่ก่อน นี่เลยนะครับ มันจะบอกเราว่าแบตก้อนนี้ แล้วก็ลำโพงตัวนี้ใช้ไฟอยู่ที่ 7.4 โวลต์นะครับ แล้วก็เป็น 2 เซลล์นะครับ 2,000 มิลลิแอมป์นี่นะครับ ก็เลยอันดับแรกเลยเนาะ เวลาเราเช็คอะไรเนี่ย เราต้องเช็คแหล่งจ่ายไฟก่อนนะครับ ว่ามันทำงานหรือเปล่า ก็เลยทำการถอดออกมา แล้วก็มาเช็คแหล่งจ่ายไฟนะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แต่เห็นอย่างนี้ก็รู้แล้วแหละว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ มาเช็คเลยครับ แบตมี 2 ก้อนนะครับ แล้วก็แบตสองก้อนเนี้ยจริงๆแล้วมันมี BMS ด้วยนะ นี่นะครับ BMS ของแบตนะครับ นี่นะครับ BMS ของแบต เป็น BMS 2 เซลล์นะครับ ไปหาซื้อกันได้นะฮะ มาเช็คกันดีกว่าครับ แบตตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนนะครับ 18650 นะครับ 18650 ก็คือจะมีแรงดันถ้าเต็มนะครับ จะอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับ ทั้งสองก้อนรวมกันก็จะเป็น 8.4 โวลต์นะครับ แต่ว่าเราต้องนึกถึงตอนปกติทำไมเขา 7.4 โวลต์ 7.4 โวลต์เนี่ยเขาคิดจากแบตหนึ่งก้อนนะครับ ที่ค่า default มันก็คือ 3.7 โวลต์นะครับ สองก้อนก็เป็น 7.4 เนาะ แต่ว่าถ้าเราชาร์จเต็มๆก็คือ 8.4 โวลต์นะครับผม โอเค มาเช็คนะครับ ตั้งย่านนะครับ แบตหนึ่งก้อน 3.7 โวลต์ แล้วก็ตั้งสัก 10 โวลต์นะครับ 10 โวลต์ของแอมมิเตอร์เป็น DC นะครับ แล้วก็อ่านค่าที่สเกล 10 นะครับ มาเช็คก้อนหนึ่งครับ นี่นะครับ หนึ่งก้อน ก้อนแรกนะ ก้อนแรกอยู่ที่ อย่ากลิ้งสิ ลบบวก นี่ แบตก้อนนี้อ่านได้ 4.1 โวลต์นะครับ แสดงว่าแบตก้อนนี้ใช้ได้นะครับ ปกตินะ อ่ะ มาดูอีกก้อนหนึ่งครับ แบตก้อนนี้นะครับ อ่านได้ นั่นครับ 0.4 โวลต์ 0.4 โวลต์นะครับ 0.4 โวลต์กับ 4.1 โวลต์นะครับ เวลาตัว BMS เนี่ยครับ มันเก่งก็คือถ้าแบตก้อนใดก้อนหนึ่งเนี่ยมันทำงานไม่ปกติ หรือว่าแรงดันต่ำไป หรือว่าแรงดันสูงไปนะครับ มันจะตัดการทำงานนะครับ มันก็เลยทำให้ไม่ปล่อยแหล่งจ่ายไฟออกไป เพราะว่ามันอาจจะกระทบกับวงจรที่มันเอาไปใช้งานนะครับ แหม มาสอนท่ามกลางฝนเสียงฟ้าร้องนะครับ นี่นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันต่อ มันก็เลยตัดการทำงานนะครับ มันก็เลยทำงานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เรารู้สาเหตุแล้วเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองว่า <coughs> ถ้าแบตปกติล่ะ นี่ก็เลยจำลองขึ้นมา จริงๆแล้วนี่ไม่ถูกต้องนะ เอามาเอาอนุกรมกันเลยนะครับ แล้วก็คือจริงๆมันต้องมี BMS เนาะ แต่ว่านี่คืออยากลองว่ามันใช้ได้ไหม เปิดติดหรือเปล่านะครับ ก็เลยเอามาอนุกรมกันเป็น 7.4 โวลต์นะครับ นี่นะครับ แบตเท่ากันเลยนะฮะ มา เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่ามันติดหรือเปล่า อันดับแรกก็คือต่อวงจรอะไรต่ออะไรให้ปกติก่อนนะครับ นี่นะฮะ มีสายแพ สายแพนี่เวลาเราทำเราก็ต้องดูดีๆนะ มันเปราะบางมากนะครับ สายแพนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ โอ้โห ฟ้าแรงมากๆนะครับ ที่นี่ตอนนี้นะฮะ อ่ะ โอเค ตรงนี้เสียบไปแล้วเนาะ เสียบเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นไฟ 7.4 โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เอาไปเก็บไว้ก่อน จริงๆเขามีรางแบตของเขาที่มันดูมีมาตรฐานนะฮะ แต่ว่าเราก็ อันนี้คือการทดลองนะครับ นะฮะ ทดลองไปก่อน โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จ Type C นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเสียบไว้ก็ได้ครับ มันจะได้ทำให้บอร์ดมันอยู่กับที่ได้นะครับ ด้านในก็จะมีน็อตอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ เวลาไปเปิดดูแกะดูนะครับ มันก็แกะไม่ยากเลยครับ ง่ายๆเลย เสียบไว้ก่อนครับ อันนี้เป็น speaker speaker ในฝั่งนี้ก็คือฝั่งด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ เขาทำมีมาตรฐานมากเลยนะครับ ด้านหลังแล้วก็มี passive อยู่ฝั่งนี้ ลำโพงฝั่งนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะมีลำโพงแล้วก็ passive นะครับ แล้วก็เสียบไปเลยครับ เรามาทดลองกันเนาะว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ แค่แดมนี่แหมมันสวย มันช่างแบบลงตัวเหมาะเจาะทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางดีจริงๆ มาเปิดกันดีกว่านะครับว่าติดหรือเปล่า 3 2 1 โอ้โห พลังรุนแรงมาก แสดงว่าใช้ได้นะครับ แหม เราไม่มีอุปกรณ์ต่อนะครับตอนนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าเราเปิดติดแล้วกันนะครับ เปิดติดเนาะ ก็เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า ไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ เป็นตัวปัญหาก็คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ แหล่งจ่ายไฟของเขาเลยนะ จะบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ว่าถ้ามันเจอปัญหาว่าเปิดไม่ติดหรือว่าอะไรเงี้ยครับ เราต้องมุ่งไปที่แรกก็คือแหล่งจ่ายไฟนะครับ ถ้าบอร์ดไม่เสียนะ ถ้าแบบเปิดดูแล้วปุ๊บไม่เจออะไรไหม้อะไรเงี้ยครับ เราก็จะสันนิษฐานไว้ว่ามันเกิดจากตัวแบตนะครับ มีปัญหานะฮะถอดมาเช็คก่อนเลยเนาะ โอเคครับผม status ตัวนี้ก็คือ เราทำการสั่งแบตใหม่ไปแล้ว แบตใหม่ก็ก้อนละประมาณ100กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 200 หรือว่าถ้าเอาดีๆก็ 200-300นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แล้วก็เลือกเอามาเปลี่ยนนะครับ โอเคครับผม แต่ดูแล้ว Marshall ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นของแท้นะครับเพราะว่าจากฟังจากเสียงแล้วก็ มันไม่ใช่ device is น้องแพลวนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราปิดก่อนเนาะแล้วก็ไปเปิดระบบ โอ้โห เนี่ย โอเคครับผม ครูพักลักจำวันนี้นะครับ ก็เราไม่ได้มาสอนอะไรเนาะแต่ว่ามาแชร์เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขอะไรได้บ้าง ดูอะไรได้บ้าง นะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเอาไปเปลี่ยน หมายถึงว่าเปลี่ยนถ้าอยู่ในเคลมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในเคลมเฮ้ยทิ้งดีกว่า หรือว่าเฮ้ยขายต่อให้เพื่อนๆถูกๆไป เนาะ เสียดายนะครับ ซื้อมาแพงเนาะมียี่ห้อด้วย โอเคครับผมครูพักลักจำวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย